โป๊ยเซียนแคระสวยๆจ้ามาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆมาชมโป๊ยเซียนแคระเล็กๆ ดอกเล็กๆกระจิ๋วหลิวนะคะ ดอกสีชมพูสดๆค่ะพุ่มใหญ่ๆนะคะ การปลูกโป๊ยเซียนเพื่อนๆ การปลูกโป๊ยเซียน ถ้าปลูกในที่แดด แดดจัดๆ แดด 100% ก็จะให้ดอกสวยอย่างนี้ค่ะโป๊ยเซียนสวยๆค่ะ เป็นโป๊ยเซียนดอกแคระนะคะ ดอกเล็กๆกระจิ๋วหลิวนะคะ ดอกเล็กมากๆ แต่ให้ความน่ารักค่ะ สีชมพูสดใสนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ชอบเลี้ยงโป๊ยเซียนนะคะ ถ้าเลี้ยงโป๊ยเซียนไม่ติดดอก ดอกไม่ออก ไม่มีดอก ไม่มีสีนะคะ มีแต่ใบเทคนิคง่ายๆค่ะ เทคนิคง่ายๆ การปลูกโป๊ยเซียนอยากให้ติดดอก ต้องเอาใส่แดด 100% ค่ะ ถ้าโป๊ยเซียนโดนแดด เขาจะชอบมากๆค่ะ การที่โป๊ยเซียนไม่โดนแดด ก็จะมีแต่ใบสีเขียวให้ชม ถ้าท่านไหนที่ชอบเลี้ยงโป๊ยเซียน เลี้ยงแล้ว ดอกไม่ออก ดอกไม่ดก ดอกไม่ตรึม ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ยายมะนาวมาบอกสูตรเคล็ดลับวันนี้ก็คือ เลี้ยงต้องเลี้ยงให้โดนแดด ปุ๋ยก็คือใส่ไปเลยค่ะ น้ำยา EM นะคะ รดนะคะ 15 วันต่อ1ครั้ง แล้วก็ปุ๋ยเร่งดอกก็ใส่ได้นะคะ ปุ๋ยใส่ดอกก็คือ ปุ๋ยออสโมโคสสูตรดอกเลยค่ะ ตัวนี้ให้ผลดีชัดเจนมากๆค่ะ โป๊ยเซียนสีชมพูสดใสดอกจิ๋วนะคะ แต่ ให้ดอกงามค่ะเพื่อนๆ ลองหามาปลูกลองดูนะคะ ปลูกแล้วจะได้ความสุข ต้นโป๊ยเซียนเป็นต้น โป๊ยไม้นำโชคนำราบนำวาสนา ถ้าโป๊ยเซียนติดดอกออกดอกก็จะทำให้คนที่ปลูกมีโชคมีราบนะคะเพื่อนๆ การปลูกโป๊ยเซียนปลูกด้วยดินใบก้ามปูนะคะ อย่าใช้ดินอย่างอื่น โป๊ยเซียนก็ชอบ ดินเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ ดินพิเศษก็คือดินใบก้ามปู ถ้าใบก้ามปู ปลูก ผสมดินนิดหน่อยนะคะ ใบก้ามปู2ส่วน ดิน1ส่วน นี่แหละค่ะ ก็คือเคล็ดลับดีๆที่ทำให้โป๊ยเซียนสวยงามได้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นโป๊ยเซียนจิ๋วน่ารักมากๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ต้นโป๊ยเซียนของยายมะนาว แดดออกมาแล้วค่ะ ยิ่งโดนแดดยิ่งดอกดกนะคะเพื่อนๆ แดดดีเท่าไหร่ ยิ่งออกดอกดีเท่านั้นนะคะ กระถางใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ โป๊ยเซียนสีชมพูดอกเล็กดอกแคระนะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย การปลูกต้นไม้ อยากให้สวยต้องมีแดด นี่ขนาดเป็นช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน ถึงจะเป็นช่วงหน้าฝน แต่เราก็ดูแล น้องโป๊ยเซียนของเราให้ถูกแดดไม่อยู่ในร่มรำไรนะคะ ถ้าร่มรำไรจะไม่ติดดอกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรดอกใส่เลยค่ะ 15 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ 15 วันต่อ 1 ครั้งสำหรับปุ๋ยสูตรดอก แล้วก็ใบก้ามปูก็จะสลายย่อยออกมาเป็นปุ๋ยให้โป๊ยเซียนได้กินใบออกมาสีเขียวๆได้เช่นเดียวกันค่ะ การปลูกต้นไม้ ถ้าเรามีวิธีหรือว่ามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยๆค่ะ นี่คือสูตรดีสูตรเล็กสูตรเคล็ดลับเล็กน้อยที่ยายมะนาวเอามาให้เพื่อนๆได้ชมการเลี้ยงโป๊ยเซียนไม่ว่าจะเลี้ยงโป๊ยเซียนชนิดดอกเล็ก ชนิดดอกใหญ่ วิธีง่ายๆกับการดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลใส่ใจต้นไม้ของเราก็จะออกดอกออกใบ ที่สวยๆนะคะ ออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นเห็นไหมคะ โป๊ยเซียนจิ๋วสีชมพูนะคะ เขาเรียกโป๊ยเซียนแคระหรือว่าโป๊ยเซียนจิ๋วนะคะ ถ้าท่านไหนที่รู้ชื่อก็บอกชื่อยายมะนาวด้วยนะคะ เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนปลูกไว้อย่างนานเลยค่ะ จนพุ่มใหญ่มากๆนะคะ เห็นไหมคะ ออกพุ่มแตกพุ่มอย่างใหญ่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าโป๊ยเซียนชนิดนี้ชื่อว่าโป๊ยเซียนอะไรนะคะเพื่อนๆ โป๊ยเซียนสวยๆ โป๊ยเซียนงามๆสีชมพู สดใสน่ารักกระจิ๋วหริวดอกดกๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆวันนี้ เคล็ดลับดีๆก็คือ เลี้ยงโป๊ยเซียนต้องแดด 100% ถ้าแดด 100% เมื่อไร ต้นไม้ของเราก็จะออกดอกตรึมให้เราสวยงามได้ชื่นชม โป๊ยเซียนเป็นต้นไม้นำโชคนำราบ ถ้าออกดอกดกดอกดี ก็แสดงว่าคนในครัวเรือนอยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาหลั่งมาไม่ขาดสายนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายมะนาวเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวด้วยนะคะ การเลี้ยงโป๊ยเซียนด้วยวิธีง่ายๆ แค่แดด 100% โป๊ยเซียนของเราก็จะติดดอกตรึมๆอย่างนี้เหมือนของยายมะนาวนี่แหละค่ะทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ EP หน้านะคะเพื่อนๆ โชคดีโชคดี และมีความสุขเฮงๆปังๆ เหมือนกับโป๊ยเซียนที่ออกดอกตรึมๆดอกดกๆ นี้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ พูดยาวไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า มีความสุขมากๆค่ะ